ใครที่จะมาเล่นสกีนะคะก็คือ ฮัลโหล
ฮัลโหลทุกคน
Welcome back to the B Sister
อี พี สาม ค่ะ
เย้ อี พี นี้นะคะก็คือเราไม่อยู่ด้วยกันแต่ว่า อี พี นี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปเล่นสกีกันนะคะ
โดยเราจะมาเปรียบเทียบกันว่าการสกีในเอเชียกับสกีในยุโรปเนี่ยแตกต่างกันยังไงบ้าง ไม่ว่าจะเป็นราคา สิ่งอำนวยความสะดวก วิว ห้องพัก อาหารนะคะ
โดยที่บีมเนี่ยตอนนี้บีมอยู่ที่ประเทศออสเตรียนะคะซึ่งก็ค่อนข้างขึ้นชื่อเรื่องสกีนะคะจริงๆแล้วประเทศนี้เนี่ยสามารถสกีได้ทุกเดือนแบบทั้งปีเลยในหน้าร้อนก็สามารถสกีได้นะคะส่วนเจ๊แบมเนี่ยก็จะอยู่ที่เกาหลีเป็นเออบีมก็ไม่แน่ใจว่าเขาไป เออโรงแรมอะไรนะคะเดี๋ยวทุกคนจะได้เห็นคลิปเขาอีกทีนึงก็บีมเนี่ยบีมมาพักที่นี่ประมาณสองคืนเพราะว่าบีมมาอยากเล่นประมาณแบบ สองสาม วันอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้บีมอยู่ที่ Hintertux อยู่ใกล้ๆอินสบรุกนะคะแล้วก็แบบเดี๋ยวพรุ่งนี้บีมอาจจะมีไป เอิมเดินเล่นในเมืองอินสบรุกอะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็สามารถไปดูใน vlog ออสเตรียของบีมได้นะคะแต่ว่าตอนเนี้ย เดี๋ยวจะไปเล่นสกีแล้วคือบีมเพิ่งถึงนะคะแล้วก็ตอนนี้แบบยังอยู่ในรถอยู่เลยมันหนาวมากแบบประมาณศูนย์องศาอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวบีมไปแต่งตัวให้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวลงไปข้างล่างกันหนึ่งที่เราจะลงไปเล่นสกีกันนะคะขอบอกเลยว่าแดดแรงแบบสุดๆเพราะว่าเป็นกิจกรรม outdoor ก็เดี๋ยวบีมจะมากินบีด้าบิวตี้เลยนะคะขอ tie-in เบาๆเพราะว่ากินจริงมาแบบเป็นปีก็คือเป็นวิตามินผิวของพวกเราเองเป็น supplement นะคะที่พวกเราทำมาแล้วก็กินเองจริงนะคะคือแบบหลายๆคลิปคนก็จะถามว่าแบบว่ากินวิตามินอะไรหรือว่าอยากได้เคล็ดลับการดูแลผิวใสของพวกเราสองคนนะคะก็คือจะบอกว่าพวกเราเนี่ยกินบีด้าจริงๆทุกเช้าเลยนะคะทุกวันก็จะมาเป็นซองแบบนี้นะคะข้างในซองก็จะมีสองเม็ดก็สามารถกินพร้อมกันได้เลยนะคะวันละหนึ่งซองจบๆแบบมาเที่ยวเนี่ยเห็นป่ะผิวก็แบบไม่มีปัญหาเลยทุกคนไม่แห้งไม่แตกแต่งหน้าติดมากแล้วก็ไม่ลอกเป็นขุยด้วยนะคะ นี่กินเข้าไปเลยสองเม็ด อืม
นี่ก็คือวิวโรงแรมนะคะบัมพักที่อินเตอร์คอนอัลเพนเซียในเมืองพยองชังค่ะ ส่วนเดินตรงมาอีกนิดนึงก็จะเป็นทางเข้าห้องอาหารนะ อันนี้คือรวมอยู่แล้วใน breakfast นะคะ โรงแรมที่นี่ที่พักคืนละ หนึ่งหมื่น บาทค่ะ พักได้สองคน หลังจากทานข้าวเช้าเสร็จเราก็จะเดินไป ski village กันนะคะ ใช้เวลาเดินประมาณ สาม นาทีเท่านั้นเอง นี่คือวิวหลังโรงแรมน่ารักมาก ค่าเช่าชุดกับค่าสกีที่นี่ประมาณ สามพัน กว่าบาทนะคะ เล่นได้ทั้งวันเลย แล้วก็เล่นได้ทุก route เลย ส่วนค่าเรียนเนี่ยตกประมาณคนละ ห้าพัน บาทค่ะ อันนี้เรามาซื้อแว่นแยกกันนะ ราคาไม่แรงพันกว่าบาทเอง แล้วก็โอเคเลย
นี่นะคะคือแผนที่แบบว่า route ทั้งหมดที่เราสามารถสกีลงมาได้ แล้วก็นี่ก็คืออันนี้คือง่ายสุดเริ่มไล่ไปจนแบบชันมากๆ ข้างบนคือแบบน่ากลัวมาก
ลงมาแล้ว หนาวมาก เดี๋ยวมันจะเดินขึ้นไปตรงลานสกีนะคะ นี่บีมใส่แบบเป็น คือบีมไม่ได้ใส่ชุดสกีอ่ะ เพราะว่านี่คือครั้งแรกที่บีมมาสกีนะคะ แล้วอันเนี้ยบีมใส่แบบเสื้อของ North Face ธรรมดา กับกางเกงที่เป็นกางเกงหนัง แล้วบีมก็ใส่ moon boot นี่ โอเคไปก่อนก็ไม่รู้ว่าจะเล่นได้ไหมเหลือจะต้องไปเช่าชุดเพิ่มนะคะ คือเขาก็จะมีแบบแผนที่อะไรอย่างงี้ให้ดูเลย ก็คือจะมีหลาย ๆ track แบบสีแดง สีน้ำเงินอะไรอย่างเงี้ยให้เราสามารถเลือกได้ว่าเราอยากจะเล่น track ไหน แล้วส่วนตรงนี้นะคะ ก็คือจะมีเป็นแบบ rental เลย เราสามารถแบบเช่าพวกชุดอุปกรณ์อะไรอย่างงี้ได้หมดเลย ทุกคนตอนนี้คือหนาวแบบสุด ๆ หนาวจนมือชาไปหมดแล้วอะอันนี้คือเราต้องมาเช่ารองเท้าเหรอ เขาก็จะแบบให้เราเปลี่ยนรองเท้า สำหรับใครที่จะมาเล่นสกีนะคะ ก็คือเดี๋ยวเราจะต้องมาซื้อแบบเป็น ticket ด้วยนะ เมื่อกี้เหมือนเราไป rent พวกอุปกรณ์มาแล้ว แล้วเราก็ต้องมาซื้อ ticket สำหรับเล่นสกี แล้วก็จะขึ้นไปข้างบนกัน นี่กำลังนั่งกระเช้าขึ้นไปแล้วนะคะ สูงมากอะแบบมากๆ ขึ้นมาแล้วหนาวแบบจะตายแบบจะตายแล้วทุกคน หนาวมากหนาวแบบหนาวสุดๆหนาวกว่าที่คิดเรียกว่าเสื้อผ้ายังไม่พอ ตอนนี้เราก็อยู่ท่ามกลางหิมะ
คือวิมมาถ่ายรูปวิมไม่รู้วิมจะสามารถเล่นสกีได้ไหม เพื่อนๆที่มาเรียนด้วยกันนะคะ แล้วก็ต้องมาเรียนก่อนเพราะว่าเดี๋ยวจะสกีแบบจริงจังคุณครูเป็นคนเกาหลีน่ารักมาก เดี๋ยวไว้จะถ่ายรูปให้ดูนะขอไปเล่นก่อนบ๊ายบาย หิมะที่พื้นเนี่ยเขาบอกว่าเขาทำขึ้นมาเองเลยคือแบบว่า freeze พวกน้ำแข็งนะ แล้วก็พอหิมะตกตอนเช้ามันก็จะมาปกคลุมทำให้แบบเป็น layer นุ่มๆขึ้นมาอีกทีหนึ่งเลยเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมแบบรอบๆไม่ค่อยมีหิมะเท่าไหร่อะค่ะ ตอนพักเที่ยงเขาก็จะมีโรงอาหารด้วยนะคะ นี่ก็คือแบบบรรยากาศในโรงอาหารเดี๋ยวจะถ่ายให้ดู วิวจากห้องอาหาร ออกไปนะคะห้องตรงนี้ก็จะเป็นภูเขาที่เมื่อกี้เราเล่นสกีกัน กิมบับ นี่คืออาหารจาก food court โรงอาหารของที่สกีนะคะ นี่ก็คือวิวโรงอาหาร น่ารักนะแบบ cozy cozy ชูโรสได้ไหม
หลังจากเติมพลังเสร็จเราก็จะขึ้นไป route ที่โหดที่สุดของเขานะคะ อันนี้คือต้องขึ้นเคเบิลขึ้นไปเลย ดูทางข้างล่างดีโหดมาก
หลังจากที่เมื่อกี้เราแบบขึ้นไปถ่ายรูปข้างบนนะคะบิมก็รู้สึกว่ามันหนาวมากมันไม่ไหวแล้วบิมก็เลยลงมาแล้วบิมก็แบบมาเอาอุปกรณ์ขึ้นไปสโนว์บอร์ดอะไรอย่างงี้ใช่ปะแล้วบิมก็เลยต้องคือจริงๆบิมอยากแค่ rent นะคะแต่ว่ามันไม่มีให้ rent มันมีแต่ให้ซื้อบิมก็เลยต้องซื้อแบบเป็นหน้ากากแบบสกีอะ อย่างเงี้ยแล้วมันราคาห้าพันกว่าบาทแต่คือมันไม่ไหวจริงๆไม่งั้นมันเล่นไม่ได้เลยพรุ่งนี้บิมก็จะเล่นอีกก็เลยรู้สึกว่าอืมก็ได้แล้วเดี๋ยวเก็บไว้ใช้แบบรอบหน้าเผื่อจะได้แบบมาเที่ยวอีกปีหน้าอะไรอย่างเงี้ย มันเล่นยากมากมันเล่นไม่ได้ บิมยังขึ้นไปไม่ได้เลยมันมีทางให้ขึ้นไปเล่น ขึ้นไปแล้วบีมก็ล้ม บีมขึ้นไปไม่ได้ คือยังกำลังลองเล่นสโนว์บอร์ด โอ้ยมันหนาวมากเลยอ่ะ คือแบบทรมานสุดๆ มันเล่นยากมากแล้วบีมแบบบีมเล่นไม่ได้บีมเล่นแล้วก็แบบบีมก็ล้ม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 
คนหลังจากสกีเสร็จ อืม ไก่ทอด เป็นอะไรที่สุดยอดมากนะคะ นี่คืออันที่สองแล้วนะ เมื่อกี้กินแบบไส้กรอกแล้วก็ต๊อกไปด้วยนะคะ ทริปนี้คือตัวแตกมาก แต่ว่าเราไม่กลัวทุกคนเพราะว่าเรามีตัวช่วย เป็นผลิตภัณฑ์น้องใหม่ของบีด้านั่นเองนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็ใกล้จะได้เห็นกันแล้วนะคะ ฝากติดตามด้วยนะ ใครที่อยากผิวสวยหุ่นดีสุขภาพดีขับถ่ายได้ดีนะคะ ก็ติดตามน้องคนใหม่ด้วยนะคะ มันไม่อยู่แล้ว
กลับไทยนะ ตัวแตกแน่ ดูสภาพ อ่ะไปเลย <laughs> จับภาพได้ อยากดูปราสาทมากนี่
อะไรจะดีไปกว่าน้ำร้อนๆหลังจากเล่นเหนื่อยๆมาทั้งวันนะคะ นี่แล้วเราก็มี คุณน้องบีด้า Coffee Scrub เหมือนอโรมาที่บ้านเลย ไม่ต้องใช้น้ำช่วยเลยนะคะ